อ่าตรงนี้ x กำลังสองลบ สี่ x ลบเก้าเท่ากับสามอ่าข้อนี้ใครช่วยครูคิดหน่อยดิทำยังไงดี นี้เราก็เปลี่ยนเป็น x กำลังสองลบ สี่ x ลบเก้านะครับเท่ากับสามตัวหนึ่งหรือนะ x กำลังสองลบ สี่ x นะ เอ่อลบเก้าเท่ากับลบสามตัวหนึ่งโอเคนะครับคราวนี้เราก็มาทำฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งซ้ายก่อนนะครับนะบวกอยู่ย้ายไปลบก็เป็น x กำลังสองลบ สี่ x ลบเก้าลบสามเท่ากับศูนย์นะบวกอยู่ย้ายไปลบธรรมดา ก็เป็น x กำลังสองลบ สี่ x ลบสิบสองเท่ากับศูนย์นะครับ คราวนี้แยกตัวประกอบเป็นคล่องกันยังเนี่ยการแยกตัวประกอบคืออะไรลูกนะ ก็คือว่านะถ้าตรงนี้เป็นลบนะเลขตรงกลางเกิดจากการลบของผลคูณของตัวหลัง อะไรคูณกันได้สิบสองและลบกันได้สี่ก็หกคูณสองเท่ากับสิบสองใช่ไหมแล้วก็หกลบสองเท่ากับสี่โอเคเราก็แยกเป็นสองวงเล็บนะใครมาแล้วช่วยครูคิดได้เลยนะครับนะ กลายเป็น x ลบหกตัวหนึ่งกับ x บวกสองตัวหนึ่งนะเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม x ลบหกกับ x บวกสองโอเคคูณกันไปนะเนี่ยมันจะได้ข้างบนนี้นะครับนะเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ x จะเท่ากับหกแล้วก็ลบสองนะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ลบสามย้ายมาก็เป็น x กำลังสองลบ สี่ x ลบเก้าบวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ x กำลังสองลบ สี่ x แล้วก็ลบเท่าไหร่ลบหก ใช่ไหมเท่ากับศูนย์ อะไรคูณกันได้หกแล้วลบกันได้สี่มีไหมเนี่ย นะอ่าเดี๋ยวครูทำตรงนี้นะครูขอแยกมาตรงนี้ ครูก็นะเมื่อกี้เป็น x กำลังสองลบ สี่ x ลบหกใช่ไหม นะ ครูขอคิดตรงนี้นะ คราวนี้เนี่ยถ้าเรามองไม่ออกก็ใช้สูตรเลยลูกนะใช้สูตรเลยคือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับลบ b นะ บวกลบนะ root นะ b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วนด้วย สอง a คราวนี้คราวนี้ a คือเลขนี้นะ a คือหนึ่ง ตรงนี้นะครับนะเราจะได้ว่า a คือหนึ่ง แล้วก็ b เท่ากับลบสี่ นะแล้วก็ c เท่ากับลบหกใช่ไหมตามนี้เลย นะเสร็จแล้วเราก็ใส่สูตรไปเลยลูกนะเพราะนั้นจะได้ว่า x เท่ากับลบของลบสี่นะบวกลบ root b กำลังสองคือลบสี่กำลังสองลบ สี่ a คือหนึ่ง c คือลบหกใช่ไหม ส่วนด้วย สอง a นะครับ สอง a ก็สองคูณหนึ่ง ก็ลบสี่ก็เป็นสี่บวกลบเท่าไหร่ลูกสี่ สี่ตรงนี้ก็เป็น root นะอ่ะครูทดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ลบสี่กำลังสองลบลบคูณลบเป็นบวกบวกยี่สิบสี่ สี่ สี่ สิบหก สิบหกบวกกับยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่าก็เป็นสี่สิบนะครับ ก็เป็นรูทสี่สิบนะตรงนี้ก็เป็นรูทสี่สิบรูทสี่สิบใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นรูทสี่สิบก็คือสี่คูณสิบนะครับตรงนี้นะมันได้สี่สิบส่วนด้วยสองเข้าไป เพราะนั้นตรงนี้จะถอดรูทได้กลายเป็นสี่บวกลบนะกลายเป็นสองรูทสิบนะ สิบถอดไม่ได้นะแล้วก็ส่วนสอง เพราะนั้นคำตอบที่ได้สองคำอีกคำตอบหนึ่งก็คือสี่บวกลบสองรูทสิบก็คือนะ x เท่ากับสี่บวกสองรูทสิบส่วนสองเนาะ ส่วนสองนะครับบวกลบนะอ่ะครูบวกลบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวครูจะดึงลบดึงเลขสองตัวร่วมออกมากลายเป็นสองบวกลบ แล้วก็ส่วนสองเข้าไปตัวนี้ตัดทิ้งนะเพราะนั้นคำตอบที่ได้นะครับคำตอบที่ได้คือ x เท่ากับเท่าไหร่ได้บ้างหก ลบสองนะครับตรงนี้ก็เป็นสองบวกรูทสิบกับสองลบรูทสิบอ่ามีทั้งสี่คำตอบเนี่ยข้อนี้ตอบทำนี้